ก็กล่าวสวัสดีนะครับผมสวัสดีนะครับ FC ที่รักทุกท่านนะครับ อยู่กับช่างตู่บาดาล มีโอกาสนะครับผมนานๆทีนะครับ จะได้มาถ่าย YouTube ลงนะครับ ให้กับ FC ได้ดูนะครับ วันนี้ก็วันที่ 6 มีนา ลูกค้าขุดโคกหนองนานะครับ พื้นที่ 5 ไร่นะครับ ขุดเต็มหมดนะครับผมเพิ่งขุดเสร็จได้ประมาณไม่เกินอาทิตย์นะครับ ก็มาเจาะน้ำนะครับบ่อนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมน้ำดีมากนะครับ ลูกค้าดีใจมากนะครับ ผมอยู่ที่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ ผมเขาเรียกอะไรหนองขายัง <laughs> น้ำใสนะครับใสปิ๊งนะครับ เพราะว่าเราเทกรวดลงไปกรองนะครับ ผม ตอนนี้ก็ทำการเป่าพัฒนาบ่อนะครับ ลูกค้านะครับจะทำแท้งอยู่ฝั่งทางด้านนู้นนะครับ ผมเป็นแท้งความสูง 6 เมตรนะครับ ผมพร้อมโซลาร์เซลล์8แผงนะครับ3แรงม้านะครับขุดเป็นคลองไส้ไก่นะครับยาวไปถึงนู่นนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นที่ไว้ปลูกผลไม้นะครับ ลูกค้าบอกอยากชอบอะไรก็กินอันนั้นนะครับ ปลูกอันนั้น <laughs> ก็นะครับเป็นความสุขนะครับ ผมของใครหลายๆคนนะครับ ความฝันว่าอยากจะมีโคกหนองนา แล้วก็มีน้ำดีๆแบบนี้นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ถ้ามีน้ำนะครับ โครงการโคกหนองนานะครับ ของ FC ไม่มีเจ๊ง <laughs> นะครับ คือที่จะมันจะทำไม่ได้เลยหนึ่งก็คือมันไม่มีน้ำนะครับ แล้วก็อุปสรรคอีกอย่างหนึ่งก็คือพื้นที่นะครับ ดินไม่เก็บน้ำนะครับ แต่ดินที่นี่นะครับ ด้านล่างเป็นดินเหนียว รับประกันว่าเก็บน้ำแน่นอน ก็ฝากติดตามผลงานนะครับช่างตู่บาดาลใน TikTok YouTube Facebook นะครับเพจช่องทางนะครับ ทุกช่องทางนะครับฝากติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมมีโอกาสนะครับดีๆนะครับ อยากจะไปรับใช้นะครับ ทุกท่านนะครับ ผมที่ติดตามผลงานช่างตู่บาดาลมา ก็ต้องขอขอบคุณไว้ด้วยกันนะครับผม สวัสดีครับ